นะที่นี่มันนั่งสมาธิดีมากหลวงพ่อได้นิมิตเห็นคนมาเดินธุดงค์เยอะมากไม่ใช่ชาวไทยอย่างเดียวนะ
ครับ
คนมาทั่วโลก
อุ้ย คือภาพปรากฏในนิมิตเห็นเป็นคนทั่วโลกที่มาที่นี่
ใช่ ถูกต้อง
สาธุ
นอมคอมเกตเกศา โน บูชา
สวัสดีครับ วันนี้ผมวุฒิกรสถานธรรมองอาจนะครับมาพบกันในช่อง
ดังนิดนึง
วุฒิกร Channel และวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษที่ทำให้พวกเรารำลึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินธโร
เดี๋ยวกล้องมันแกว่ง
แต่ว่า ความระลึกนึกถึงของเรานั้นเนี่ยยังไม่หายไปไหนนะครับเพราะว่าบัดนี้ตัวแทนของท่านหลวงพระอาจารย์หลวงพ่ออยู่กับพวกเราครับนั่นก็คือท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม พระอาจารย์ พระมหาสุคนขันติพโลเดี๋ยวเรากราบนมัสการท่านพร้อมกันนะครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
สาธุ
ดีดี
มาเห็นภาพนี้แล้วทำให้นึกถึงตอนที่หลวงพ่อพาขึ้นธุดงค์ พระอาจารย์ครับหลวงพ่อพาขึ้นธุดงค์ครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
ปี2522
โอ้โห22เป็นมายังไงครับอาจารย์หลวงพ่อถึงพาพระอาจารย์ขึ้นธุดงค์มาที่นี่
ก็เอาตอนนั้นเป็นเณรอยู่นะเราบอกว่าโอ้
โอ้เป็นเณรด้วย
แกไปกับเราอ่ะ
ครับ
ไปไหนครับหลวงพ่อ ขึ้นดอยอินทนนท์ยังไง เราเคยพาเราเคยไปกับหลวงปู่คงมาตอนเป็นเณรนะ
ครับ
วันนี้มาถึงวันละแกมั่งไปก็ไปครับเดินมาอย่างเงี้ยเดินมา พอเดินขึ้นมาถึงบนดอยเนี่ยแกเหนื่อยยัง หันมาไม่เหนื่อยครับ หลวงพ่อเหนื่อยยังเราก็ไม่เหนื่อยเอาเดินต่อ
แล้วก่อนหน้าที่หลวงพ่อจะมาเดินธุดงค์ที่นี่เนี่ยหลวงพ่อเขาถวายที่ดินสร้างวัดหรือยังครับ
ถวายแล้ววัดเทพเจติยาจารย์นี่
อ๋อ
หลวงพ่อมาเดินธุดงค์ตั้งแต่ 2498
โอ้2498ท่านมายังฮะตอนนั้นไม่มีใครถวายที่ดินใช่ไหม
ยังเพราะว่า หลวงปู่มั่น ท่านไปปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่มั่นเป็นเวลา4 ปีใช่ไหมในระหว่าง4 ปีเนี่ยหลวงปู่มั่นก็บอกว่าวิริยัง เราเคยไปธุดงค์ภาคเหนือนะภาคเหนือนี่อากาศดีดี
อาจารย์พูดใส่ไมค์ก็ได้คนอื่นได้ฟังด้วย
วิริยัง เราเคยไปเดินธุดงค์ทางภาคเหนือ
ครับ
ไปทางจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ไปอยู่กับมงกับแมว โอ้บรรยากาศดีมากผู้คนก็เยอะแยะไม่มีใครถามหวยเลย
อ๋อ
เพราะนั้นมันก็เลยสงบ ถ้าอยู่อีสานบ้านเราเนี่ยโอ้ยพระธุดงค์มาแล้วงวดหน้าอะไรหลวงพ่อหลวงปู่ แต่มาทางภาคเหนือไม่มี มีแต่ ชาวบ้าน แปลกใจเอ๊ะมาจากไหนเนาะตู้เจ้ามีกฎมีอะไรมาอย่างเนี้ยก็อ๋อเรื่องของตู้เจ้า ปู่มั่นก็เลยเดินไปขึ้นธุดงค์ขึ้นป่าขึ้นเขาไปอยู่กับมงกับแมวเงียบสงบ ท่านก็บอกว่า วิริยังแกต้องไปทางภาคเหนือนะอากาศดีมากบรรยากาศป่าไม้ภูเขานี่น้ำตกอุ้ยร่มรื่นดีมาก เพราะนั้นเราจะปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ หลวงปู่มั่นมาอยู่ทางภาคเหนือเนี่ย12 ปีไม่ธรรมดานะท่านก็เลยรู้แหล่ง ทางภาคเหนือนี่ดีมากๆเลย
แล้วเป็นยังไงหลวงพ่อถึงได้มาเดินธุดงค์ที่ตรงนี้ครับที่ดอยอินทนนท์
ท่านก็มาตามคำแนะนำของหลวงปู่มั่นนะสิท่านก็บอกว่า คือหลวงปู่คงมาเนี่ยหลังจากหลวงปู่มั่นละสังขาร ท่านก็นึกถึงโอ้หลวงปู่บอกว่าให้ไปทางภาคเหนือ
ครับ
หลวงปู่คงมาบอกว่าไปภาคใต้ก่อน
ครับ
อ้าวไปก็ไป ก็เดินทางไปถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถวบ้านวุฒิกรอยู่นั่นแหละ
ไปเขาเต่า
เอาไปเขาเต่าแถวโน่น ทีนี้หลวงพ่อบอกว่าโอ้ย มันไกลไปเรื่อยๆเนี่ยหลวงปู่มั่นบอกว่าให้ไปภาคเหนืองั้นหลวงปู่ครับผมลาไปภาคเหนือเถอะ อ้าวแกจะไปก็ไปเอาแยกทางกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่แหละฉันจะไปทางชุมพรไปโน่นไปทางภูเก็ตหาดใหญ่ไปโน่น หลวงพ่อของเราก็แยกทางจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาทางนี้
อ๋อ
ทีนี้มาก็มาเดินทางมา ตอนแรกๆไปอยู่ฝั่งด้านโน้นท่านบอกฝั่งด้านโน้นด้านโน้นคือด้านน้ำตกแม่กลาง
ครับ
ทีนี้กำลังนั่งสมาธิทั้งหนุ่มทั้งสาวก็มาเยวเยวโอ้พระธุดงค์มาปรากฏอยู่ที่นี่โอ้พวกเราไปแย่ท่านหน่อย มันหนุ่มสาวอ่ะตีของตีกวางอ้าวไปแย่ท่านหน่อย คนนั้นก็มาเห็นมันอยู่น้ำตกอ่ะท่านก็นั่งเย็นภูเขาก็มีน้ำตกหลังสัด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 ท่านก็นั่งสบาย ทีนี้ทั้งหนุ่มทั้งสาวมาเล่นน้ำตกก็เห็นหลวงพ่อก็นั่งก็ย้ายจาก ฝั่งน้ำตกมาทางนี้ข้ามแม่น้ำมา พอย้ายมาทางนี้ก็ไม่มีคนเลยทีนี้
ครับ
เงียบเลย พอไม่มีคนก็ปรากฏว่านั่งสมาธิ7 วัน 7 คืนอ่ะ ไม่มีใครเอาอาหารมาส่ง
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะไปบิณฑบาตที่ไหนหาบ้านคนไม่มี
ครับ
ท่านก็เลยนั่งสมาธิ7 วัน 7 คืน
ไม่ต้องฉันอะไรเลย
ไม่ต้องฉันอะไรเลย
สาธุหลวงพ่อ
ฉันอยู่ฉันน้ำ <laughs> ดื่มน้ำดื่มน้ำ ก็มีน้ำตกไหลผ่านอยู่
ครับ
ทีนี้ ก็ปรากฏว่าโยมแนววันหนึ่งโยมแนวเดินขึ้นมาก็มาเห็นหลวงพ่อนั่ง อยู่ในเต็นท์ในกฎ
โยมแนวนี้คือใครครับหลวงพ่ออาจารย์
โยมแนวคือผู้ถวายที่ดินสร้างวัดเทพเจติยาจารย์นี่แหละ
โอ้ ครับเดินมาเจอหลวงพ่อ
เดินมาเจอ
ครับ
และหลวงพ่อก็บอกว่าอาตมานั่งสมาธิอยู่นี่7 วัน 7 คืนนะ แล้วหลวงพ่อได้ฉันข้าวยังอ้าว หลวงพ่อผมจะไปหลวงพ่ออยู่นี่นะเดี๋ยวผมจะไป ปรุงอาหารมาถวายโอ้ดีดีพอปรุงอาหารมาถวายแล้ว หลวงพ่อก็เลยเล่าทีนี้โอ้ลุงแนวนะที่นี่มันนั่งสมาธิดีมากหลวงพ่อได้นิมิตเห็นคนมาเดินธุดงค์เยอะมากไม่ใช่ชาวไทยอย่างเดียวนะ
ครับ
คนมาทั่วโลก
อุ้ย คือภาพปรากฏในนิมิตเห็นเป็นคนทั่วโลกที่มาที่นี่
ใช่ ถูกต้อง
โอ้สาธุครับ
แล้ว ลุงแนวก็บอกว่าหลวงพ่อสนใจที่ดินแห่งนี้ไหม หลวงพ่อก็บอกว่าสนใจสิ ถ้าสนใจผมจะถวายหลวงพ่อก็ thank you <laughs> หลวงพ่อก็บอกว่าอนุโมทนาสาธุ ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็รับไว้
ก็คือที่ดินแปลงที่เป็นวัดเทพเจติยาจารย์ขณะนี้ใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ ใช่ท่านเล่าให้ฟังทีนี้ท่านก็รับไว้แต่ท่านมาอยู่นี่ประมาณ3 เดือนประมาณเนี่ยเดินธุดงค์ขึ้นไปแล้วก็ไปถึงโน่นยอดดอยอินทนนท์ ท่านไปสำรวจเพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วเริ่มคนรู้จักท่านบอกว่าเดี๋ยวก็คนนั้นมาเดี๋ยวคนมาเพราะว่าลุงแนวไปบอก
ช่วงนั้นเป็นก่อนอนุญาตครับเป็นปีพ.ศ.เท่าไหร่ครับ
ว่ามีพระ 2498 2498หลวงพ่อก็บอกว่าโอ้ยงั้นเดินขึ้นข้างบนดีกว่าเดินไปก็ไปถึงบ้านมงกิโล31ไปอยู่กับมงกับแมว แล้วก็ค่อยเดินลงมา หลวงพ่อก็ไปหลายทางโน้นไปทาง ถ้ำเชียงดาวมั่งไปทางแม่สายบ้างท่านว่าไปหลายแห่งเหมือนกัน ท่านก็อยู่ที่นี่3 เดือนไปเดินมาหลายแห่งปรากฏว่าที่นี่เหมาะที่สุด
ครับ
เพราะว่ามีน้ำตกมีภูเขามีป่าก็ไม่ทึบไม่ชื้น มันก็ปลอดโปร่ง ท่านก็บอกว่า เหมาะที่จะมาเดินธุดงค์
ครับ
แต่ไม่ใช่เดินธุดงค์เฉพาะท่านนะให้คนทั่วโลกมาเดินด้วย ประมาณท่านอยู่ที่นี่ประมาณ ปีกว่าๆท่านว่าอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่ปีกว่าๆไม่ใช่อยู่ที่นี่อย่างเดียวคือทั่วภาคเหนือเลย แล้วท่านก็กลับไปวัดธรรมมงคล เพราะว่า หลวงปู่กงมาบอกว่าเราไปทางภาคใต้กลับมาแล้ว ประมาณปีกว่า เสร็จแล้วหลวงปู่กงมาก็ มรณภาพ
ครับ
2505 506ท่านก็เลยต้องเดินทางเข้ามากรุงเทพ
ครับ
พอเดินมาทางกรุงเทพก็ไปบอกญาติพี่น้องบอกว่าญาติโยมทั้งหลายบอกว่าหลวงปู่กงมามรณภาพแล้วไปช่วยทำบุญหน่อย ก็ปรากฏว่าไปหาวัดพัก
ครับ
แต่ไปแถวใน โน่นอยู่ที่ วัดบรมนิวาสติดสถานีรถไฟ สถานีรถไฟ มันสถานีรถไฟอะไร
หัวลำโพงครับ
หัวลำโพง ตรงนั้น แต่นี้เมื่ออยู่ตรงนั้น พระใส่กุญแจห้องน้ำหมดโอ้ยจะเข้าห้องน้ำก็ไม่เข้าไม่ได้ โอ้ยทำไงเนาะจะเข้าห้องน้ำแล้วเปิดห้องน้ำให้หน่อย สมัยก่อนมันมีคนเกเรเยอะไปเข้าห้องน้ำพระก็ทำความสกปรกพระก็เลยปิด ทีนี้อันนี้ท่านเป็นพระเนี่ยขอพระองค์นั้นก็ไม่ได้ องค์ไหนก็ไม่ได้ท่านก็ขึ้นไปกุฏิ สมัยก่อนนี่ห้องน้ำไม่ได้อยู่ในกุฏิมันอยู่ข้างนอก ท่านก็เลยไม่ไหวแล้วก็เลยหากระโถนท่านบอกว่าใส่กระโถนนี่แหละ <laughs> ก็เลยกระโถนเสร็จแล้วก็โอ้ ท่านก็บอกว่าโอ้ยอยู่ในเมืองเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้มันไม่สะดวกก็เลยเดินทางจากแถวหัวลำโพงวัดบรมนิวาสเดินลงมาทางพระโขนง ก็เห็นซอย101เนี่ยเดินเข้ามาโอ้ป่ามันเปลี่ยวเหลือเกิน แม่น่าจะ แวะพักตรงนี้หน่อย ก็เลยเข้าไปอ๋อนี่เรื่องมันย้อนไปถึงวัดธรรมมงคลเลยเนี่ย
เดี๋ยวพระอาจารย์ครับเรื่องวัดธรรมมงคลขอดรอปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาสัมภาษณ์พระอาจารย์ที่เกี่ยว
สัมภาษณ์ด้วยเหรอสัมภาษณ์ด้วย
<laughs> คุยกันครับอาจารย์ที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงพระอาจารย์หลวงพ่อกับสถานที่แห่งนี้กับวัดเทพเจติยาจารย์ดอยอินทนนท์ที่พวกเราพากันมาธุดงค์ย้อนมาในปี 2498 ที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้มาธุดงค์ที่นี่แล้วไปถึง 2522 พระอาจารย์หลวงพ่อพาท่านเจ้าคุณมาเดินธุดงค์ที่นี่แล้วไปสร้างวัดที่เนี่ยฮะที่เป็นสำนักสงฆ์เมื่อปีไหนครับ โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า ขออนุโมทนาขอบคุณกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมและร่วมติดตามรับชม
วันทานอมคอมเกตเกศา นบบูชา อาจาริยาเจ้า ย่อพระคุณตั้งพระวิริยังต้องเป่า บุญโปกเก่าสอนสิทธิ์ด้วยความดี แสงธรรมนี้ศาสตร์ส่องปัญญา ปวงประชาศรัทธาทั่วธานี เพ็ญเพียรสร้างยอดยานสมาธิ แผ่บารมี ให้สติเตือนตน